กิมมิกเล็กๆนิดนึงว่า พระเอกมันแพ้อย่างหนึ่งของนางเอกว่าเมื่อไหร่ที่นางเอกมันทำสิ่งเนี้ย พระเอกมันจะแบบใจเต้นแรงมากคือเป่าผมไหนคุณบิวเป่าดิ ไหนคุณเป่าดิ
คุณมีความน่ารักกว่า
คือเมื่อไหร่ที่นางเอกมันทำอย่างเงี้ยคือนางเอกเวลามันอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดเนี่ยชอบทำสิ่งนี้พอมันทำปุ๊บพระเอกมันจะ ใจเต้นแรงมากมันจะรู้สึกว่าโอ้โห moment เนี้ยมันหวั่นไหว ซีนนี้เป็นซีนที่ว่า ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบทั้งสองคนนี้ก็ กุ๊กกิ๊กอะไรกันดีแหละแต่ว่าเปิดเผยอะไรมากไม่ได้เพราะว่าทุกคนในร้านเข้าใจว่าเป็นผู้ชายทั้งคู่ นางเอกก็กำลังกวาดพื้นร้านอยู่ทำความสะอาดร้านอยู่พระเอกก็อารมณ์ว่าแบบเคยรู้สึกว่าเวลาเราชอบใครคนหนึ่งเราชอบไปแกล้งมันนะ ชอบไปใช้มันชอบไปบ่นมันชอบไปสูงสิงชอบไปยุ่งกับมันเยอะๆรู้ชอบเนี่ย
ขอแค่แท็กตัวเขาไปอยู่ใกล้ๆเฉยๆ
ใช่เพราะว่าเราคุยกับเขาปกติไม่ได้ไงเพราะเขาเป็นผู้ชายเหมือนกันไม่งั้นคนจะจับได้ว่าเรารู้สึกอะไรเงี้ยก็เลยพระเอกก็เลยบอกเฮ้ยกวาดตรงนี้ยังทำความสะอาดพื้นหรือยัง ทำตรงนู้นยัง คอยพยายามจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ยกับนางเอกแล้วนางเอกมันก็เริ่มรำคาญว่าอะไรกันนักหนาเนี่ยแบบทำไมแบบมาจู้จี้จุกจิกกับฉันจังเลยแล้วนางเอกก็เลยอารมณ์เสียแล้วมันก็เลยเป่าผม พอเป่าผมเสร็จปุ๊บพระเอกก็ใจเต้นแรง
แต่ละ ชอบใจ
พอพระเอกก็ใจเต้นแรงปุ๊บมันก็เริ่มทนไม่ไหวมันก็เลยกระชากมือนางเอก เดินออกไปบอกมานี่ตามฉันมานี่แล้วก็เดินออกไปที่ข้างนอกร้านพอเดินไปนอกร้านนางเอกบอกอะไรจะทำอะไรจะทำไมอะไรเงี้ยพระเอกก็บอกว่า นัดขอฉันกอดทีนึงนางเอกก็เริ่มตกใจคือไม่ทันตั้งตัวจริงๆมันชอบนะแต่มันไม่ทันตั้งตัว
ตัวเองชอบตัวเองชอบ
คือมันรู้ว่าจริงตัวมันเป็นผู้หญิงแต่ว่าพระเอกเนี่ยมันแค่รู้สึกว่ามันอยากจะทดสอบว่า
ชอบฉันรู้สึกอะไรกับเธอหรือเปล่า
คือมัน ฉันรู้สึกอะไรกับเธอหรือเปล่าขอกอดทีนึงแล้วมันก็ไม่ในขณะที่นี่ยังงงอยู่มันก็เดินเข้าไปแล้วกอดหมับปุ๊บ จังหวะนั้นเองคือจริงๆตัวในตัวซีรีส์มันต้องเล่ามันจะเล่าออกมาแล้วรู้สึกว่าทั้งคู่รู้สึก คือรู้สึกแบบกับ moment กอดนั้นอะแบบใจเต้นแรงรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ว่า พระเอกมันจะรู้สึกว่าพอยิ่งมันรู้สึกมันก็ยิ่งกลัวว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูชอบผู้ชายไม่ได้มันก็ผลักออก พอผลักออกเสร็จปุ๊บมันก็บอกเฮ้ย หลอกตัวเองอะ
อืม
ก็ไม่เป็นอะไรนี่ไม่มีอะไรนี่แล้วก็เดินออกไปแบบขาหมดเรี่ยวแรงอะ
อืม
แล้วก็เดินไปแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปจับหน้าอกตัวเองว่า
จริงรู้สึกนะ
จริงๆรู้สึกแล้วนางเอกก็ขาหมดเรี่ยวแรงเหมือนกันแล้วก็จับหน้าอกตัวเองแล้วก็แบบทรุดอยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย ดีไหมซีนนี้
โอเค
ให้